ขามค่ะ
แต่นะ
เออเดี๋ยวเขาแกะนะเออเลย
กะนะ
เออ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 บอกบอกลุงว่าอย่างนี้เลย
อ่าอ่าจ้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 า
แต่ได้นะ
เออแกะได้นะอ่ะแกะได้
อ่า อ่าอ่าให้ลุงกินหน่อยค่ะ
อ่าอ่า
ไม่ได้เอกนะ
นี่แกะเออแกะได้นะ เอ
อ่าขอบคุณค่ะ
อ ฮึบ เก่งมากบอกก่อน
เก่งมากค่ะ แก้วหน่อยครับแก้วหน่อย
อืม
เอาเอาให้ลุงกินด้วย
หอมแต่ว่าเอาหนังนะพี่
ให้ให้ลุงกินด้วย
แกะได้ไหมแกะได้ไหม
แกะได้นะคะ
เออเออโอ้มันไปเอาทิชชู่คอยบอกว่าเอาทิชชู่แกะใส่มันไปเอาไม้มาแกะตั้งหากคนละอัน เก่งมากเก่งมาก
เดี๋ยว
อ้าวตื่นยัง
ใจมัน
ไม่มีใครตื่นสักคนเลย
ไม่ต้องไปกวนเขาเลย
เนี่ย พอดีก็เขาจะนอนแล้วเนี่ยก็เลยแบบไลฟ์สดสักหน่อยสิ
อากิ
เอาไม่ต้องไปกวนเขานั่งลงให้เขายังไม่ตื่นให้เขานอนก่อน
สวัสดีค่ะอาชียังไม่ตื่นเลย ลุงวิทย์งะให้หน่อย งะงะงะ
โอ้
เดี๋ยวนะ เอาขากล้องใส่ก่อนนะคะ เดี๋ยวพึ่งนะคะเอาอีโป้ออกเนี่ย แค่นี้ก็ได้แล้วล่ะเดี๋ยวใส่ก่อนหยัดลงก่อน เออ ยัด สักครู่นะคะ นี่ ลุง มีแต่นโทรมา <laughs> ยายยายว่ามึงเจ้าสิออกมาง่ายบ่ลูกออกมาเอาลูกร้อนท่านได้ตื่นอยู่ เลยวางสิ แม่มึงนี่ เขาเขาคือว่าสิมาพะนะเอาจักเร็วแม่บัดนี้
เขาส่วนก่อนอยู่อันเขาไปแหกกันร้อนมาข่อย เลยมาตอบแล้วว่าข่อยว่าจะไปหาหมออยู่คน
เออทั้งที่ไปหาหมอที่ไปทัน แล่นไปฝุ่นไหมโพ้นพิสัยวันไกลๆเนาะ ไปงาน วันนี้เพิ่นเฮ็ดอัน ต้ม ป่า
ป่ายางวะเนี่ย
เออป่าย่างเฮ็ดน้ำยาไว้
มันไผ่ตรงยางเนาะ ไม่ต้องไปเลยลุงยังไม่พาขึ้นไปเลยอาร์ตยังไม่ได้นอนเลยอาร์ตเพิ่งนอน เดี๋ยวให้อาร์ตนอนก่อน โอเคไหม
ยายยังว่าให้นอนน้ำมูอยู่นี่เห็นบ่นี่
เดี๋ยวลุงไปเอาของในรถก่อน
ยายนอนหน่อยๆนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรออยู่นี่ลุงไปเอาตังค์มาให้นับตังค์ให้ลุงนะโอเคไหมคะ
มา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 นี่กันมานี่กันเร็วอย่าไปกับลุงวิทย์นะมันร้อนนะ ข้างนอกมันร้อนนะ มันร้อนนะคะ โอ้ยเสื้อหลุดแล้วยายมัดเสื้อให้หน่อยข้างหลังน่ะ มามา เร็ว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  ขันห้านย้ายอันอันอันนั้นสิ เพิ่นนั่น เพิ่นขันย้ายตีกันเพิ่นสิแล่นไปสิไปหามีบีย้ายก็ว่าบ่ให้ไป แล่นกลับขึ้นมา เขาหาหมองเพิง มาย้ายบางไหมั้ง อุ้ยแมงอะไรอยู่จับอยู่เสื้อนั่น เนี่ย อ้าวอ้าวตาตื่นแล้ว ตาตื่นแล้วเข้ารอคิวเลยทีนี้ เข้ากะเลยทีนี้ โอ้ยลูกว่าให้ไปซื้อยังมาติดหลังให้ลูก
อุ้ยหนาว
กระจกพี่น้อง กระจก อันที่มันค้นไปดึงประตูแล้วมาต่ำท้ายรถลูกพื้น ตูวัดหนักๆมันก็ใส่กับกระจกพอดีเนาะ มันก็เรียบร้อยทั้งตัวกระจกแตก บัดนี้คัน คันแล่นไปก็สิคูมันถอคันบ่หาแนวติดไว้ ก็สิได้ขี่ลงกรุงเทพไปเช็ดกรุงเทพปุ่นตัว
แม่งผมเนี่ย
โอ้ย แกกินกล้วยจับมาแล้ว ก็กินเลยนะนะไปอุ่นอันใส่ถ้วยแล้วก็เวฟกินเลย อืม กับข้าวอยู่ในตู้เย็นแกงผักหวานแกงอะไรไม่มีใครกินก็เลยไม่ทำ ยายบีก็เลยไม่ทำให้ เพราะว่าไม่มีใครมีแต่คนนอน บานี้เลขเลขมันนั่น หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด ปีกายออกดิ ไปรับตรงนี้ล่ะ เฮาก็ไปน้ำเด็กน้อยมื้อนี้ก็ไปน้ำ